สนาเดือนลอย
สวัสดีครับ อยู่กับช่องคำผุนร่วมมิตร Channel นะครับ วันนี้เรามา check sound บุญนำพานะครับ เพลงใหม่
เอาเบิ่ง
ล่าสุดนะครับผม เพลงติงลี่นะครับ check sound เพลงหยังครับ
บุญนำพาครับ
พร้อมปะครับ
พร้อมอยู่ครับ
เอาหนีไปข้อเสือนะครับ เฮ้ยมาเอาไว้นาทีเลย
ลองเบิ่ง
เดี๋ยวพี่ยางไปมอง บุญนำพานะครับผม เวอร์ชันคำผุนร่วมมิตรเทื่อแรก โอ้
บ่ ตั้งแต่มือที่เจ้านั้นย่างเข้ามา เจ้าหูบ่นอนองลา บ่ปานฟ้าเปิดห้องส่องทาง ที่ผ่านมา ต้องโชคชะตาไปก่อนชีวิตกันสู้เอาไว้ โชคดีที่ชีวิตอาย มีเจ้าเข้ามาประคอง ที่ยกให้น้อง ไปทั้งหัวใจของอายดวงนี้ แต่จากว่าบุญที่มี สิหนุนส่งอายได้ สำนักอาย หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวผ่านพ้นเพราะเจ้าเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ เลยคำ ว่า ให้สายแรงเป็นต้องเอา สองเฮาใส่กันนะเด้อ ชาตินี้เฮาได้พบเจอแล้ว ก็อยากตัดตอนให้สายแรงเป็นสู้กัน ทำงาน เอาแพ้กันตลอดไป ขอลาบุญมันแต่งงาน เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต บ่มีคำสัญญาใดๆมีแต่หักจากหัวใจ ที่ยกให้เจ้าเบิดชีวิตอาย สาธุเด้อให้ได้เป็นผู้สมดังมโนหมาย ใจแล้วก็บ่อยากเจอกับใคร
ทำท่าลองแล้วทำท่าลอง ทำท่าลองให้ หอนทุกเด้อหอนทุกเด้อ เอาทำท่าลองลิปซิงค์ให้
ใจเสีย ที่ยกให้น้องหมดทั้งหัวใจของอายดวงนี้ กะจากว่าบุญที่ มี สิหนุนส่งอายได้ ซ้ำได้ หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันตามกับผมกันยังมีคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไรก็ยิ่งมั่นใจ ในคำ ว่า สายแนนเพิ่นจ้องหน้า สองเข้าใจกันแน่เด้อ สานี้เฮาได้ พบเจอแล้วค่ะบ่อยากจากเดินไปสายให้สายแนนเพิ่นสู้กัน น้องแง ฮักแพงกันตลอดไป ขอพลาผลตั้งแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต บุญนำพาหัวใจ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต
คืออยู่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  คืออยู่เอาอีกรอบนึงอีกรอบนึงสามรอบรับรองเสียงไปแล้ว
บุญนำพานะครับให้บุญนำพา
เอาอีกนึงอีกรอบนึงนะ สองคนนี่ละ
เวอร์ชัน พระเอกหนึ่งพลาญชัยนะครับกับพระเอกลี่มีอย่างสิบอกกับเพลงนี้ป่ะครับโอ้โอ้ไอ้จับเนี่ย
เพลงนี้บอกครับ เป็นโจทย์ที่กระทันหันครับผม
เดี๋ยวให้ ลองมาพายใส่ ช่างไฟติกมาหรอก
เป็นโจทย์ที่กระทันหันแต่ก็จะพยายามทำให้ดีเพราะว่ามันเป็นเพลงใหม่นะครับเราอาจจะยังไม่คุ้นชินนะครับเหมื
มาครับ
อนผลงานเพลงเขามัดสีตอนแรกก็จะมีแกว่งๆหน่อยนะครับเป็นผลงานเพลงใหม่นะครับพอถ้าเกิดวันไหนที่จะร้องแล้วเข้าปาก
ไปรอบก็จะพี่ใหญ่
เราก็จะ ทำให้ดีที่สุดนะครับผมก็ขอขอบคุณเจ้าของต้นฉบับ
เพลงนึง ลุมดักน้องลุมดักน้องได้
ด้วยนะครับ ผม
เอาไปดู
ขออนุญาต cover นะครับเพื่อ
ทำ โอ้ดังเลยนะ
สร้างความบันเทิงนะครับผม
ผู้ใดขึ้นก่อนครับผู้ใดขึ้นก่อน ใครขึ้นก่อนครับ ไอ้ถอยไปอีกเนี่ย
หูบอ เห็นบ่ จะเฝ้าได้ ช่วงยอดเลย เอาไหมไว้จะเฝ้า ไม่
เอา
ติงลี่มาอยู่น้ำกันมันสิได้คลิปบ่ลูก
สิ่งนี้สกิดมาทันไม่ได้ยิน มาครับ
ไหมไหมนะครับสองคน บ่เป็นไหมเดียวนะครับไหมไหมขอท้าน้ำนะครับเออ ไหมไหมนะครับ พ่อครับไอ้ไหมแล้วก็ไอ้ไหม ไหมไหน
หูบอตั้งในเจ้าที่เจ้าให้ยังเขาว่า เจ้าหูบ่นอน้องลาเพราะป่านฟ้าเปิดปองส่องทางหัน ที่ผ่านมา ลำโพงชะตาเพื่อพานาทีบ่ไหว โชคดีที่ชีวิตอาย มีเจ้าเข้ามาประคอง
ยกให้น้องบทฉันมาใจของอายดวงนี้กะจากว่าบุญที่มี สิหนุนต้องอายได้ สำนักอาย ไอ้วันที่เจอปัญหายังพากันก้าวไปก็จะเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำ ว่า
ให้สายแนมเพิ่นต้องหนาวสองเข้าใจกันแน่เด้อศาสตร์นี้เขาได้พบเจอแล้วกับว่ายากจากจรไปใส่ ให้สายแนมเพิ่นสู้คำลำแง่ หักแพงกันตลอดไป ขอพลาผุนปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดปี บ่มีคำสัญญาใดๆมีแต่หักจากหัวใจ สิยกให้เจ้าเบิดชีวิตอาย สาธุเด้อให้ได้เป็นผู้สมดังมโนมา ได้หักกันแล้วก็บ่อยากแล้วจากไกล ลาลาย จาก
หมุนแน่หมุนแน่หมุนแน่ ฮุกนี้เป็นของใครฮุกนี้เป็นของใคร ผู้ใดลองฮอนฮุกผู้ใดลองฮอนฮุก
ยกให้น้องหมดทั้งหัวใจของอายดวงนี้ กระจับว่าบุญที่ มีสิหนุนส่งอายได้ สำได้ หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากำเปล่าปากผมมีเจ้าเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำ ว่า จำหน้า สองเฮากัน จากนี้เอาได้พบเจอแล้วกันบ่อยากจะเกินไปสายให้สายแรงเกินสู้กัน ลอง ขอแข็งกันตลอดไป ขอพลาคุณฟังแต่งหาย เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต ให้บุญนำพาหัวใจ เข้าคู่กันไป ตลอดชีพ
เดี๋ยวปล่อย PA นะครับเดี๋ยวปล่อย PA
พ่อปล่อย ปล่อยพีไม่ได้ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะ
โอเคครับปล่อย PA ครับขออนุญาต check sound นะครับ ทีมงานนะครับไม่เกิน10 นาทีครับ ตั้งอยู่ตั้งอยู่
เพราะ
ตั้งปล่อย PA ให้พ่อหน่อย
ปล่อยพีแล้วขอเข้าใหม่นะเมื่อเขาโวยวายให้เราเมื่อกี้ มี ความรู้สึกยังไงกับเพลงใหม่พระเอกหนึ่งครับ
ขออนุญาตทาง คณะกรรมการนะครับขออนุญาต
ความรู้สึกครับความรู้สึก
ย่านได้ซื้
10 นาทีนะครับขออนุญาต10 นาที
อย่านได้ซื้อเข็มขัดให้อยู่
เออ
คืนเสียง
ย่านได้ซื้อเข็มขัด
บอก
ให้กับ
ให้ไปอยู่
FC นะซื้อเข็มขัดให้พระเอกหนึ่งนะ
ทางคณะกรรมการนะครับขออนุญาต 10 นาทีนะ
แม่น โอ้ 4,000หมดเนี่ย
เออ
ขออนุญาต10 นาทีนะคุณพ่อเด้อ
เข็มขัดอ่ะ 4,500
พี่โอซิซื้อเข็มขัดให้พระเอกหนึ่ง
ครับขอบพระคุณหลายๆครับขอบพระคุณหลายๆพี่น้องผู้ใดที่
เอา
ผู้สนับสนุนเข็มขัดครับ
อยากร่วมชิงโชคนะครับพี่น้องขวดละ10
เดี๋ยวจะ
เข็มขัด
บาทเท่านั้นนะครับเครื่องดื่มกระทิงแดงและโสเมโร
ฟ้าหมอ
คิดค้นผลงานเพลงนี้
ท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับเงินสด
ฟ้าหมออยู่วัด
2,500 บาท 2 รางวัลนะพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องย่างไปเลยนะครับขออนุญาต check sound ไม่เกิน10 นาทีครับทางกองบริการครับ ขออนุญาตครับ โอเคครับ
ดีหรือว่าดีครับผม
แล้วการที่ทั้งไม่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สาธุเด้อ เอาสิบอก สาธุเด้อ เสีย
โอเคครับท่านเปิดไฟนะครับ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ เต้นน้ำเด้อเต้นน้ำเด้อ
ขอเสียงคนต้องทำไปแล้ว
70แล้ว
ผู้บอกอันนี้ต้องเป็นเจ้าอยู่ยังคงอาเจ้าหูบ่นอนองลา ปอกผ่านฟ้าเปิดปองต้องอา ที่ผ่านมา ลงพอทักตาพัดผ่านที่ชีวิตอังคงไว้ ทุกปีชีวิตอายมีเจ้าเข้ามาประคอง ยกให้น้องกดแข็งหัวใจของอายดวงนี้ อาจารย์ว่าบุญที่มี สิหนุนส่งอายได้ สำนักอาย ไปทั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวมันคนบ่เจอเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำว่า ให้สายแนมเพิ่นต้องหนาวสองเฮาใจกันแน่เด้อตานี้เฮาได้พบเจอแล้วกับบ่อยากจากจรไปสาย ไปสายแนมเพิ่นสู้กัน ลำแน่ ฮักแท้กันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดปี บ่มีคำสัญญาใดๆมีแต่หักจากหัวใจ ที่ยกให้เจ้าเบิดชีวิตอาย สาธุเด้อให้ได้เป็นผู้สมรักมโน มา ได้หักกันแล้วก็บ่อยากเอาตาไหล ลาลาย ที่ยกให้น้องหมดทั้งหัวใจของอายดวงนี้ แต่จากว่าบุญที่ มีสิหนุนส่งอายได้ ซ้ำได้ หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากับพาตามคนที่เจ้าเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไรก็ยิ่งมั่นใจ ในคำ ว่า ให้สายแนมเบิ่งตอนเรา สองเราใส่กันแน่เด้อ สามีเอางานโชเจแล้วกันบ่อยากจากกันไปสายให้สายแนมเบิ่งสู้กัน หัก แพงกันตลอดไป ขอพลาคุณฟังแต่งหา เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต ให้บุญนำพาหัวใจ เข้าคู่ กันไป ตลอดชีวิต ขอบคุณครับผม ติดเต็มหัก
เดี๋ยว อาจารย์เจ้าแต่ผมมอนิเตอร์
นี่นะครับผม
อาจารย์
ก็
ผมมอนิเตอร์
<coughs> เป็นบรรยากาศ
ดนตรี
ด้านหน้าเวทีนะครับ วันนี้เราเช็ค sound นะครับผม
กันตึมผมพอได้ไหม
ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมเพลงใหม่นะครับ
ได้ไหม กันตึมกันตึม ดนตรีกันตึมกันตึมพระเอกเอ็มซีออกมาละ ต้องตลกกันละเอาแล้วมึงละ
นะครับผม วันนี้ก็ถือว่า คนเยอะมากนะครับทุกคน
ไม่ได้เอาเลยนะเขาอ่ะฟิงเนี่ยเอาเลยแจ๋ว เต้นสดไม่ต้องกลัวครับเรื่องไหนกับมวล อ่ะลองดูนะครับกันตึมกันตึม ตัว